เช็คงานหน่อยนะครับเช็คงานที่ แม่กาไล่ มาให้เข็มนะครับเช็คเข็มเช็คผู้รับเหมา รถไฟรางคู่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ไอเกเดอร์นะครับด้านหลังไอเกเดอร์ วางเป็น สะพานรถไฟนะครับ อยู่ไกลๆโน้นก็กำลังกำลังวางกันอยู่ครับกำลังวาง ไอเกเดอร์เพื่อให้มันต่อถึงกัน ช่วงนี้ก็ยังยังไม่มีเสา นะครับยังไม่มีเสาก็มาให้ ให้เสานะครับมา ให้เข็มที่จะ จะตอก ลงไปแล้วก็หล่อเสา มันยังขาดช่วงอยู่ นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ เสาสะพานก็ร้อยกว่าต้นนะครับ ร้อยกว่าเพียนะครับภาษาช่างเขาเรียกเป็นเพียเสาแต่ละต้นเรียกเพียหนึ่งเพียสองไป ไปนะครับไปนะครับสวัสดีครับ